สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by การเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง วันนี้นะคะ การบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าได้ตัวท็อปไมล์น้อย แล้วก็ได้แม็กแต่ง วันนี้การเลยเอามาจัดให้ลูกค้าอีกสักรอบหนึ่ง เอางี้สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้หรือไลฟ์นี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ การจะมีส่วนลดให้ถึง สองหมื่น บาทนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวการจะมาบอกเลยว่า เฮ้ย ลูกค้าบอกคุณการแม็กแบบนี้เนี่ย พี่ไม่ชอบสีนี้เลย ไม่ชอบทรงนี้เลยทำยังไงดี ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะวันนี้การมีแม็กแต่งให้นะคะ มาเลือกลายกันเลย แต่ขอแอบกระซิบนะคะ มาก่อนเลือกก่อนนะ เพราะว่าแต่ละลายมี เขาเรียกว่ามีรุ่นเดียวลายเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมาเลือกก่อนได้ลายที่คุณชอบไปก่อนนั่นเองนะคะ วันนี้การจัดให้แล้วนั่นเอง นี่เดี๋ยวการจะมาให้ดูเลยนะคะ ตัวแม็กอ่ะใครบอกว่าชอบลายนี้ นี่ลายทรงยอดนิยมนะคะ สีแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนออกทองทองเนาะ rose gold เนาะลายนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นสีดำโอ้โหสุดเท่มากนะคะ วันนี้อย่างที่การบอกใครมองลายไหนมาเอาลายนั้นแต่ต้องไวนะคะ พอการจะมีให้ลายละหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะหุยแต่ลายนี้สวยลายนี้เท่เนาะแล้วก็สุดท้ายอันนี้ใหม่มากนะคะ ลายนี้ก็สุดเท่แต่ที่อยู่กับรถก็เท่เหมือนกันนะคะนี่นี่สวยมาก ถึงได้บอกว่าวันนี้ใครอยากได้ลายไหนต้องรีบนะ เพราะการจะเปลี่ยนให้หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าที่บอกคุณการแล้วรถเป็นรุ่นอะไรอยากได้ การต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้จะเป็นนะคะ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ถ้าได้ยินว่า จี ที Premium ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นขับสองโฉมปัจจุบันนะ เพราะว่ามีไฟสามก้อนตรงนี้แล้วปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวการจะมาบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยสดยังไง สิ่งแรกเลย นี่ร้านเรานะคะบอกเลยว่าลูกค้ามั่นใจตัวโครงสร้างได้เลย เพราะว่านี่เลยค่ะ ตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นะคะ รถสวยเกรด เอ ห้า ดาวอย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เพราะเขาจะเขียนเลยค่ะ ในนี่เดี๋ยวการเปิดแต่ละใบให้ดู เขาจะเขียนเลยนะคะว่ารับประกันตัวโครงสร้างสำเนารถตรงกันนะคะ ตัวถังตัวรถนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอันนี้คือเขาจะยืนยันการบอกเลยนะคะ ใบเซอร์อันนี้ไม่ใช่ได้มาฟรีๆนะนะคะ เราต้องจ้างเขามาตรวจ ถ้าไม่ผ่านเขาก็ไม่ออกให้ แล้วบอกเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ การที่เขารับประกันเนี่ยว่าแต่ละคันของเราเนี่ยก็คือเกรด เอ ห้า ดาว ถ้าลูกค้าไปตรวจสอบแล้วไม่ตรงกับใบเซอร์อันนี้เขาต้องรับผิดชอบนะ บอกเลยนะคะก็คือ ลูกค้าสามารถคืนรถได้เลยนะ อันเนี้ยการถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่แบบเฮ้ยใบอะไรก็ไม่รู้ไม่เชื่อไม่ใช่นะคะ อันนี้คือใบการันตีตรวจสภาพรถมีไฟล์เอกสารให้ลูกค้ากลับบ้านเลย และอย่างที่สองนะคะ การจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลด้วย บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวย มั่นใจทั้งตัวโครงสร้าง มั่นใจทั้งตัวรถนะคะ เครื่องเกียร์เราก็รับประกันให้นะคะ แล้วของแถมเราก็มีจัดเต็มให้ ส่วนลดมีให้ถึง สองหมื่น บาท นั่นเองถึงได้บอกว่าวันนี้ใครได้ไปโชคดีจริงๆนะคะ และเดี๋ยวการจะมาให้ดูเลยว่า Pajero เนี่ยเป็นรุ่นที่ออปชั่นถ้าเทียบกับ เอส ยู วี ในปีเดียวกันนะ พี พี วี อ่ะ การบอกเลยว่า เอาแทบจะตัวท็อปเลย แทบจะเป็นที่หนึ่งเลยนะ เพราะว่าเขาให้ออปชั่นมาแรกๆก่อนคนอื่นเลยด้วยซ้ำนะคะ กับนี่ตัวโลโก้ โลโก้นี่ห้ามเปลี่ยนนะลูกค้า เพราะว่าเขาฝังในตัว เรดาร์ cruise control ไว้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าบางท่านบอก เอ้ยโลโก้อยากจะเปลี่ยนเป็นโลโก้อื่น อันเนี้ยมันไม่ใช่แบบรถสมัยก่อนที่โลโก้เนี่ยเขามีไว้เฉยๆนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะฝังในส่วนของ เรดาร์ cruise control ไว้ เรดาร์ cruise control เนี่ยทำงานก็คือ ถ้ารถคันข้างหน้าเบรกรถเราจะเบรกตาม หรือถ้ารถคันข้างหน้าเนี่ยเหยียบคันเร่งรถเราจะเหยียบตามนะคะ อันนี้ถือได้บอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ในส่วนของระบบการใช้งานนะคะ แล้วก็ เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันแล้วนะลูกค้า คือการถึงได้บอกว่า Pajero Sport เนี่ยเป็นออปชั่นที่มาก่อนใครจริงนะคะ และไฟหน้านี่สวยมากนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าคือไฟหน้า เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีไฟตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วตรงนี้เหมือนน่าจะฉีดไฟหน้าล้างไฟหน้าโอ้รถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีแล้วนะ แต่อันนี้คือเขายังให้มา อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็ ตัวสีอย่างที่การบอกสีสวยมากลูกค้าคือสีดำความสวยของสีการให้ไปเลยแบบ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะสะเก็ดหินคือน้อยมากจริงๆ วันนี้ใครที่อยากได้ Mitsubishi Pajero สีดำสปอร์ตนะคะมาการจัดมาให้แล้ว และต้องบอกเลยว่านี่แม็กเท่ไหมนี่การหนึ่งได้บอกว่าสุดเท่อย่างแท้จริง แต่ถ้าลูกค้าบอกคุณการมันเท่ไม่พอ อย่างที่การบอกมาเลือกเลยนะคะ วันนี้การจัดให้แล้วนี่ อันนี้การใส่ไว้ให้ดู แต่ถ้าลูกค้าบอกคุณการพี่อยากได้สีดำเลยให้มันดุดันนี่มาดูเลยขอโชว์อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ดูวันนี้การมีให้เลือกถึงห้าลายนะคะ มาก่อนเลือกก่อนนะ ถ้ามาช้าแล้วคนอื่นเอาไปแล้วการทำอะไรไม่ได้แล้วนะนี่การถึงได้บอกว่าวันนี้มาก่อนเลือกก่อนนะคะ มาเลือกเลยว่าลายไหนเท่เข้ากับรถของเรานี่เพราะอะไรเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยสไตล์การแต่งรถรสนิยมไม่เหมือนกัน วันนี้การจะบอกเฮ้ยอันเนี้ยก็เท่แล้ว แต่พี่บางท่านอาจจะบอกไม่มันยังไม่สุดของพี่ พี่อยากได้แบบนั้น จัดได้เลยนะคะ วันนี้การให้แบบขายรถแบบฟรีสไตล์ลูกค้าเลยอ่ะให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็อย่างที่การบอกนี่จะมีระบบกล้องรอบคันด้วยนะคะปาเจโร่ขาดไม่ได้เลย ระบบเตือนจุดอับสายตาเขามีมาก่อนการก่อนรุ่นอื่นแน่นอนนะคะ วันนี้ เขาก็ต้องใส่ให้เรานะคะ ก็คือเวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ถ้ามีรถคันข้างๆมาไม่แม้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันจะกระพริบเลยนะคะ เตือนเรา นี่การถึงได้บอกว่าวันนี้มันสวยมากจริงๆ อยากให้ลูกค้าเนี่ยดูเลยอ่ะเดี๋ยวการให้ดู ฝั่งนี้เลยนี่ ให้ดูเลยว่าฝั่งคนนั่งเนี่ยเบาะไม่มียับไม่มีขาดเลยนะคะ แล้วเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เพราะว่าปาเจโร่เนี่ยเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ แล้วก็ออปชั่นเขาบอกเลยโหกินไม่ลงนะ เพราะว่าระบบของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หน้าจอสองจอ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีระบบกล้องรอบคันด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้มีอ่าเขาเรียกว่าแอร์นาโนอีด้วยนะนี่การให้ลูกค้าดูเลย และรุ่นนี้นะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮแล้วด้วยนั่นเอง ถึงได้บอกว่าวันนี้การคัดรถสวยคุณภาพดีมาให้ลูกค้าภายในใหม่กริบนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราได้ไปอ่ะมันคุ้มค่าจริงๆนะคะ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวการให้ดู การเข้าสู่เลยอ่ะอันนี้ตรวจสภาพที่การให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เอกสารคือต้องบอกก่อนว่านี่เขาจะมีในส่วนของกระเป๋านะคะ คู่มือคือ Mitsubishi Pajero เนี่ยนะคะ คู่มือกับ Book Service อยู่ในเล่มเดียวกัน อย่าไปโยนทิ้งนะลูกค้า ถ้าโยนทิ้งนั่นคือคุณโยนทั้งสองอย่างทิ้งใน ในเวลาเดียวกันเลยนะ แล้วเวลาที่เราซื้อขายรถ การต้องบอกก่อนนะคะ ไม่มีคู่มือ ไม่มี book service นะคะ ราคาตกนะอ่าอ่า นี่เห็นไหมคะ เข้าศูนย์ดูแลมาดีมากนะคะ นี่เลยนะคะ ถึงได้บอกว่าวันนี้ใครได้คันนี้ไปคือโชคดีจริงนะคะ คู่มือครบ เอกสารครบนะคะ ตรวจสภาพนะคะ ภาษีพรบครบ วันนี้ถึงได้บอกว่าอยากให้ลูกค้าแบบดูให้เห็นกับตาเลยว่าการคัดรถดีรถสวยเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ อันนี้การบอกไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเล่นรถบ้านกันนะคะ พอเป็นตัวท็อปจะมีสปอยเลอร์หลังนั่นเอง แล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้า เนี่ยปาเจโร่มันดีอย่างเงี้ยลูกค้ามันคือครบจริงๆ ถ้าถามการนะคะว่ารถครอบครัวที่ออปชั่นดีราคาไม่แพงแล้วขึ้นมาในหัวเลยอะปาเจโร่นี่คือขึ้นมาในสามอันดับแรกนะ โอ้แล้วตอนนี้ราคาก็ดีด้วยนะคะอ่ะการให้เข้ามาดูเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไล่มาดูเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าสภาพแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีทั่วไปนะคะ สภาพสวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ โครงสร้างดี แล้วคือการต้องบอกก่อนว่านี่เขาใส่ในส่วนของ scuff plate ลูกค้าเห็นไหมคะ คือต้องเป็นคนรักรถนะ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่เวลาเราเอาของลงนะคะ จะโดนเยอะที่สุดและเป็นรอยบ่อยที่สุดนะคะ ใส่ scuff plate เลยค่ะลูกค้ากันเลยนะคะ ตัดปัญหาไปได้เลย และภายในนะคะจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าปาเจโร่นะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งภายในสีดำตรงคำว่าปาเจโร่สปอร์ตนั่นเองนะคะ ถ้าสปอร์ตต้องสีดำนะ และฟรีพรมเข้ารูปให้รอบคัน อันนี้ของใหม่นะคะ การตัดให้เลย และปาเจโร่เวลาที่ลูกค้าว่าคุณการพับยังไง พี่จะเอาของไว้ไปค้าขายได้ไหมนะคะ ดึงเชือกตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ ที่นั่งจะพิอ่าเขาเรียกว่าจะ นี่กระเด็นไปเนี่ย ลูกค้าจะขายขนมปังจะขายของเสาร์อาทิตย์นะคะ แบบว่าจันทร์ถึงศุกร์ทำงานบริษัทก็ได้ ค้าขายก็ได้ คือ รถแบบนี้การต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างอเนกประสงค์นะคะ สามารถที่จะ ทำมาเป็นอาชีพได้อะค่ะ คือบางทีเนี่ยเราซื้อรถเล็กใช่ไหมคะ เรามองว่าเอ้ยมันสะดวกมันคล่องตัว แต่วันหนึ่งอะที่เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีอาชีพเสริมสักอย่างหนึ่งอะ มันไม่ได้เลยนะ แต่อย่างคันนี้มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ สามารถนั่งไปได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ ญาติหรือมีลูกสักคนหรือสองคนนะ การถึงได้บอกว่าอันนี้คุ้มค่าจริงๆนะคะ อย่าว่าแต่ใครเลยที่บ้านการอะที่กาญจนบุรีอะพี่สาวการยังออกรุ่นนี้เลยนะเพราะว่าตอนนั้นมีลูกเออเขาบอกว่ามันคุ้มมากตอนแรกเนี่ยต้องบอกลูกค้าก่อนว่าพี่สาวการอะเขาดู ซี อาร์ วี เออเขาบอกว่าเออเนี่ยอยากได้ ซี อาร์ วี เพราะมีลูกหนึ่งคนกางเลยบอกว่าเอาแล้วถ้ามีลูกสองคนเนี่ยทำไง เขาก็เลยกางก็เลยบอกว่าเนี่ยมาเล่นรถไซส์นี้ดีกว่า Fortuner ก็ได้ Pajero ก็ได้ Mu X ก็ได้สุดท้ายพอไปดูออปชันจริงๆพี่สาวการก็เลือก Pajero นะคะเพราะว่าบอกว่าออปชันดีแล้วนั่งเนี่ยเขาเรียกว่านั่งมันนุ่มนะช่วงล่างดีเลยนะคะแล้วก็นี่ภายในสวยนั่นเองนะ Pajero การบอกว่าเขาดีไซน์ภายในค่อนข้างสวยเลยลูกค้าและตัวไมล์นะคะอย่างที่บอกคันนี้ไมล์น้อยเลยนะไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดอย่างที่บอกพวงมาลัย multifunction นะคะมี อ่าเออรุ่นนี้เนี่ยจะมี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะลูกค้านี่จะมี Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนนะคะเกียร์ Paddle Shift คือครบของจริงนะคะสำหรับใครที่บอกว่า อาอยากได้ปาเจโร่นะคะเออแล้วคันนี้นะคะความพิเศษคือเขาแต่งเขาเรียกว่าเขาเปลี่ยนหน้าจอดีกว่าเฮ้ยอันนี้แพงนะลูกค้าเพราะว่ารองรับระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะอยากให้ลูกค้าดูเลยนะคะวันนี้เราจัดให้แล้วนะคะแล้วก็มีทีวีจอเพดานด้วยการหนึ่งได้บอกว่าปาเจโร่มันครบจริงลูกค้าคือสุดจริงอะ่ะแล้วพรมเข้ารูปอะไรคือสวยมากแล้วเวลาที่เรานั่งไปเที่ยวนะคะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าตัวชาร์จไฟนะคะชาร์จได้ทั้ง เสียบสาย ยู เอส บี นะคะหรือจะเป็นไฟบ้านเลยเอออันนี้โหดนะให้มาแบบว่า สองสาม ปลั๊กกันเลยทีเดียวแล้วก็ นี่จอเพดานดูหนังฟังเพลงสบายเลยนี่แล้วเวลาที่จะเข้าแถวที่สาม ง่ายมากนะคะสามารถที่จะ นี่พับเลยนะคะนี่ลูกค้าเห็นไหมนี่ไว้ของไว้อะไรคือได้เลยหรือ พับมางี้จ้า เป็นไงอ่ะเดี๋ยวการให้ดูข้างหลังเลยว่าเวลาที่ เราพับหมดอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะลูกค้าจะได้นึกออกว่าเฮ้ยเวลาที่เราเอาไปขนของเอาไปใช้งานอ่ะมันแบบคุ้มค่าไหมมันคุ้มจริงๆใช่ไหมเนี่ยลูกค้าดูเลยคือ ง่ายๆนะกลับบ้านต่างจังหวัดอะเอาที่นอนอะ มาปูให้ลูกนอนอะถึงแบบเชียงใหม่สบายอะอันนี้คือข้อดีของปาเจโร่นะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาไม่มีหลุมตรงกลาง พอไม่มีหลุมตรงกลางเนี่ยเราสามารถที่จะเอาที่นอน คือปูยาวได้เลย อันนี้ข้อดี อันนี้ที่พูดนี่คือทำมาแล้วนะคะ ไม่ได้พูดแบบว่าเชิงพาณิชย์อย่างเดียวนะ เพราะว่าอันนี้คือทำมาแล้วนะคะ แล้วมันนอนได้จริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าอย่าง Fortuner เนี่ยที่ทำไม่ได้เพราะว่าเขาจะเป็นแบบแขวนสองข้างแล้วก็มีหลุมอยู่ตรงกลางนะคะ อันนั้นเนี่ยพอใส่ที่นอนเราจะนอนไม่ได้ แต่ Pajero เรานอนได้แล้วเนี่ยลูกค้าดูเลยคือมันสามารถขึ้นลงสบาย เขาดีไซน์มาแบบสวยอะ่ะ การชอบดีไซน์ค่อนข้างแบบเรียบร้อย แล้วดูแบบว่าสวยเลยนะคะ วันนี้ถึงได้บอกว่าใครที่กำลังหา Pajero นะคะนี่ มันสมกับคำว่าสปอร์ตจริง อืมเพราะว่าออปชันอะไรคือครบเลย จะเป็นระบบอ่าเขาเรียกว่า push start นะ ลูกค้า keyless นะ ก็คือกุญแจครบสองชุดนั่นเองนะ นี่ และคันนี้เขาติดตั้งโช้คมาให้แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดง่ายนะคะ ไม่หนัก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เอ้ย เราเปลี่ยนแบตปะ น่าจะเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเมื่อวันสองวันมันเหมือนสตาร์ทยาก ก็เลยเปลี่ยนแบตซะเลยนี่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนหนึ่งปี หกเก้า เพิ่งจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนของดีเลยนะลูกค้า เปลี่ยนให้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนวันนี้การถึงได้บอกว่าใครที่หา Mitsubishi Pajero Sport นะ น่าใช้มากนะคะ คันนี้ กับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะ สองจุดสี่ คือเอาจริงๆอ่ะ เครื่องยนต์เนี้ยประหยัดมากเลยนะ แล้วแบบว่าน่าจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ อันนี้เขาให้แรงม้ามาค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวการจะวนให้ลูกค้าดูหนึ่งรอบ นี่กับความสวยที่อยากให้ลูกค้าเห็นทั้งหมดนะ ไม่มีหมกเม็ดเลยนะ นี่ แล้วข้อดีของ Pajero อย่างหนึ่งคือเขามีราวบันได ลูกค้าอยากจะไปใส่ในส่วนของ rack หลังคาก็ได้นะคะ อันนี้คือเขาทำ ดีไซน์ดีรองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยอะ่ะ คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบ Mitsubishi Pajero เหมือนกันนะคะนี่ให้ลูกค้าวนดูไม่มีกักเลย หรือลูกค้าท่านใดอยากจะให้เปิดอันไหน คือการต้องบอกก่อนนะลูกค้าว่า ทำไมนะคะ การถึง ไม่ได้แบบดึง เขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าไม่ได้ดึงแบบว่า กระดูกงูให้ดู ไม่ได้ดึงยางซับในให้ดูนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจสภาพให้แล้วนั่นเองนะคะ ใบนี้จะยืนยันทุกอย่างเลยนะคะ ว่ารถเนี่ยโครงสร้างดีนะคะ ไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าไม่มีอุบัติเหตุเม็ดอาร์คเดิมนะคะ เพราะว่าการที่เราไปดึงเขามากๆเนี่ยมันจะทำให้มันไม่แน่น ลูกค้าคิดดูถ้าการรีวิวสักสิบคลิปแล้วดึงสิบคลิปอะกระดูกงูอาจจะขาดได้นะคะ แต่สิ่งที่ยืนยันว่ารถสวยจริงนะคะ ลูกค้าได้รับรถสวยโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือใบนี้นั่นเองนะคะ ไม่ต้องดึงให้เสียเวลานะนี่แล้วก็นะคะการมีให้เลยนะคะ ทั้งนี่บอกเลยว่ารถสวยคุณภาพดี แล้วก็เอกสารอะไรคือครบเลยนะคะ วันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดขับสองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า โฉมปัจจุบันนี่มีไฟสามก้อนตรงนี้แล้วนะคะ กับเลขไมล์ที่ไม่เยอะเลยนะคะ ไมล์น้อยด้วย ภายในสีดำสปอร์ต ภายนอกสีดำ กับส่วนลด สองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ พร้อมกับแม็กแต่งให้ลูกค้ามาเลือกลายได้เลย มาก่อนได้ก่อนนะคะ หรือใครสนใจจะจองไว้ก่อนได้เลยนะคะ เพราะการจะขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลงจากป้ายแดงมาแล้วกว่า ห้าสิบ อุ๊ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะป้ายแดงอันเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณล้านห้า ล้านห้าห้านะคะ วันนี้การจัดให้แล้วลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลย คุ้มสุดอย่างแน่นอน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดร้านเราไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ จะผ่อนประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม เท่านั้น ใครอยากได้นะคะ ต้องรีบต้องไวอย่างที่บอก แม็กแต่งเราให้ลูกค้าเลือกตามใจชอบได้เลย มาก่อนได้ก่อนนั่นเองนะคะ และส่วนลดอีก สองหมื่น นะคะ ในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูที่หน้าร้านนะคะ ร้านเรานะคะจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ได้เลยค่ะ ไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกพี่อยากได้มากเลยคุณการนะคะ อยากได้แต่พี่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ร้านการนะคะจะมีน้องเซลล์ที่ได้รับการ train การอบรมมาอย่างดี จะช่วยลูกค้าในการดูรถวิดีโอคอลก็ได้นะคะ ส่งวิดีโอไปให้ดู หรือจะ ส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน พอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยจ้า บอกเลยว่าไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เชียงใหม่เชียงรายสงขลาส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฟรีนะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ การถึงได้บอกว่าต้องเร็วนะคะ ของแถมที่การจัดให้นี่คือจัดเต็มจริงๆ แล้วก็อย่างหนึ่ง วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้สำหรับคันนี้น่าจะเพียงพอแล้วเนาะ